ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่นักบ้านแห่งหนึ่งนะน่าจะเป็นบ้านของจิซึรุนะคาซึยะตื่นมาพร้อมกับฟักโทรศัพท์ออกมาดูนะฮะแล้วก็มีคำว่าเดทอยู่ตรงหน้าจอมือถือนะคาซึยะก็ตกใจฮึเฮ้เฮ้แล้วก็ทำหน้ายิ้มกรุบกริบเหมือนเงียนตลอดเวลาอย่างเงี้ยว่าพึงพอใจระดับที่319เลือกกุ้มกับเธอคนนั้นก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่จิซึรุนะฮะดูมือถืออยู่แล้วก็รอข้ามถนนนะฮะแล้วก็ทำหน้าตาอึมครึมแล้วก็ จากนั้นมินิก็มาจับจิซึรุแล้วก็พูดขึ้นว่าคุณจิซึรุเขยนี่นะจิซึรุก็ตกใจมันไม่ได้จังทำไรอ่ะจากนั้นก็เหมือนกับว่ามือไม้ของจิซึรุก็สั่นนะฮะมินิก็พูดขึ้นมาว่าเป็นอะไรหรือคะเห็นกดมือถือหน้ามุ่ยเชียวเปล่านี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรจริงๆจากนั้นจิซึรุก็พูดขึ้นมาว่าท่องบทอยู่นะต้องจำให้ได้ภายในพรุ่งนี้มินิก็ตอบกลับว่า ระหว่างจัดแสดงมีเรื่องแบบนั้นด้วยสินะคะเปลี่ยนบทหรือคะเปล่าคนละเรื่องอ่ะฉันรับงานใหม่มามินิก็ตอบกลับเฮ้สุดยอดเลยนะคะจิซูก็ตอบกลับว่าถึงจะยังไม่เป็นทางการก็เถอะขอบคุณนะมินิก็พูดว่าฉันเผลอคิดว่ากำลังกุ้มคิดเรื่องเดทกับอาจารย์อยู่ซะอีกค่ะจิซูก็ตกใจหน้าแดงเฮ้อแล้วก็ทำหน้าตาอึมครึมแล้วก็พูดกันว่าตอนอยู่บ้านก็ทีนึงแล้วนะที่เอาแต่พูดเรื่องนั้นนะมินิก็บอกแง่สิคะโอชิกับโอชิไปเดทกันชิวนะคะเรื่องใหญ่กว่าตัวเองจะเดทอีกนะคะอย่างแรกเลยเรื่องเดทเนี่ยยอดไปเลยค่ะเคยบอกว่ายังไม่รู้แท้ๆแล้วมีอะไรไปดลใจเลยค่ะหรือว่าเงียบค่ะจิโร่ก็ตกใจเอ๊ะมินิก็พูดว่าหรืออาจารย์ที่ชวนแบบลูกผู้ชายทำให้คุณใจเต้นรัวๆเลยคะแบบว่าจู่ๆก็อยู่ที่ขึ้นมาเงี้ยได้ทำให้คุณเงียบอย่างเงี้ยที่เธอก็ตกใจว่าลืมนะแล้วก็พูดว่าปางนี่ถ้าภายนอกเปลี่ยนไปแค่เพราะอารมณ์อย่างนั้นก็เวทมนต์แล้วล่ะเรื่องที่ฉันยังไม่รู้ยังไม่เปลี่ยนหรอกนะฉันไม่อยากให้มันจบแบบคลุมเครือก็เท่านั้นเองมินี่ก็พูดมาเอ๊ะไม่จริงนะก็เหงาเย่สิเคยอีดอกถึงได้บอกว่าจูบสักก็สิ้นเรื่องแท้ๆจีเดียวก็ตอบกลับว่าเดี๋ยวเถอะมินี่ก็พูดว่าเอาเถอะแค่นั้นก็พอแล้วค่ะฉันเชื่อว่าคุณจิซุรุไม่ใช่คนที่จะไปเดทโดยไม่มีความรู้สึกเชิญบวกค่ะเรื่องนั้นตามสบายเอ๊ะแต่คุณก็ไปเดทกับผู้ชายแบบหน้านี่นะเริ่มกลุ่มขึ้นมาแล้วค่ะจิซุรุก็ตอบกลับว่าเข้าข้างไปแล้วปะเนี่ยมินี่ก็ยังพูดอีกว่าแต่ยังไงอาจารย์ก็คงคาดหวังมากเลยนะคะเขาคงคิดเรื่องวันที่ไปเดทตั้งแต่เช้ายันเย็นแน่ๆไม่มีอะไรทำให้มีความสุขมากกว่าการไปเดทกับคนที่รักที่สุดหัวใจแบบคุณหรอกค่ะอะฉันโกหกค่ะฉันก็คาดหวังมากๆกอไก่ละตัวเลยนะคะอีดอกแต่ไม่มีขอไข่นะจีซูก็ทำหน้าตาซึ้งๆแล้วก็แล้วก็ฟักโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็มีคำว่าดีดนะอยู่ในหน้าจอมือถือเหมือนตอนคาซึยะดูนะจิซูก็พูดขึ้นมาว่าให้ตายเถอะโรบินเกี่ยวอะไรกับโรบินวะภาพก็ตัดมาที่คาซึยะยิ้มละลื่นนะฮะทำหน้าตาเหมือนเงียบตลอดเวลาอยู่แล้วนะเฮ้เฮ้จากนั้นคีเบะก็พูดว่าว่างเปล่า หลังจากนั้นเป็นไงมั่งกับคุณจิสรุราบรื่นดีปะจิรุคาเซยะก็ตกใจเอ๊ะอ๋อแน่นอนไปได้สวยสิจากนั้นคาเซยะก็พูดพำในใจขึ้นมาว่าคิเบะยังคิดว่าเราคบกันอยู่คงบอกไม่ได้แน่ๆว่าชวนเดทครั้งแรกได้แล้วอะแต่เพื่อทำให้เรื่องเป็นแฟนกันเป็นจริงขึ้นมาเราต้อง คิเบะก็พูดมาเกสมัครฝึกงานหน้าร้อนยังเอ๊ะฝึกงานประกาศมาแล้วไม่ใช่หรือถ้าไม่ได้คิดสืบทอดร้านเหล้าหลังจบเรียนทันทีช่วงหางานมันก็เริ่มตั้งแต่ปี3แล้วนะอีดอกจากนั้นคาซึยะก็พึมพำในใจนะแล้วก็พร้อมกับแฟลชไปถึงเรื่องราวของพ่อนะก็นะพ่อเคยบอกว่าให้หางานสักครั้งก่อนแล้วค่อยสืบทอดสมัยพ่อน่ะประสบการณ์สังคมคือทรัพย์สินเนาะจำไว้แกย้ำแล้วย้ำอีกอ่ะคิเบะก็พูดมานะแน่นอนกะว่าจะไปสมัครพอดีอ่ะเองได้คิดว่าจริงปะเนี่ยคาซึยะก็ยังพึมพำอีกว่าแต่ก็นั่นสินะหางานหรือปี3แล้วนั่นนี่นะชีวิตมหาลัยใกล้จะจบแล้วนะมีซึฮาระจะทำไงดินะเธอคงไม่ได้หางานทั่วไปใกล้จะเรียนจบมหาลัยแล้วสภาพแวดล้อมคงเปลี่ยนถ้าเดทไปได้สวยแล้วเกิดได้คบกันนะคืนไม่คิดอะไรเลยเธอจะผิดหวังต้องคิดเรื่องอนาคตไว้ให้ดีๆด้วยจากนั้นก็เป็นภาพแฟลชไปที่พูดกับจิซูนะงานร้านสะดวกซื้อก็มีนะสบายๆปองตื้นเราจะเป็นได้ไหมนะผู้ชายที่คู่ควรกับมิซึฮาระแล้วก็คู่เงียนที่คู่ควรเลยจากนั้นก็มาดูหน้าจอมือถือที่เขียนว่าเดทอีกแล้วนะแล้วก็อามือแล้วก็พูดขึ้นมาแต่ก็แปลกดีนะถ้าเป็นตอนนี้เรากลับรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรเราก็ทำได้เฮ้เฮ้ จากนั้นก็ทำหน้าเงียนอีกแล้วนะเฮ้เฮ้คิเบะก็พูดว่าเลิกเงียบสักทีดิเฮ้ยจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลานเบสบอลหรือเปล่าก็เป็นจิซุรุกำลังตีเบสบอลอยู่นะฮะจากนั้นก็มีตัวประกอบ ABC นะพูดขึ้นมาว่าเคเด็กคนนั้นตีลูก double อยู่นั่นน่ะว่าแต่น่ารักจุงเบยอ่ะมีผัวยังอ่ะจากนั้นก็เป็นภาพ flashback ระหว่างที่ดูคุยกับมิเนียแล้วก็จิซุรุก็พึมพำในใจคนเดียวเหมือนคนบ้าอย่างเงี้ยพูดขึ้นมาว่าแต่ยังไงอาจารย์ก็คงคาดหวังมากเลยนะคะจิซุรุก็ แล้วก็พูดในใจขึ้นมาว่าตรงๆมินิจังอ่ะจะพูดอย่างนั้นมันก็ช่วยไม่ได้แต่เราจะตอบสนองความคาดหวังได้หรือยังไงเรื่องนั้นเราก็ไม่รู้ตัดสินใจไม่ได้แน่นอนเพราะเขาเป็นเราถึงอยากไปด้วยแต่นั่นคือรักเรื่องจากนั้นก็เป็นภาพแฟลชไปถึงลูกะนะที่พูดมาตายไปด้วยค่ะให้สมเป็นแฟนเช่าอ่ะจีโร่ก็ยังอามุมเดียวก็พูดมาว่าแล้วเราจะพูดยังไงกับลูกะจังล่ะเราไม่คิดว่าตัวเองใส่ศพบริสุทธิ์อะไรถ้าคบกันด้วยความรู้สึกครึ่งๆกลางๆแบบนี้มันจะราบรื่นจริงๆเลยว่าแต่ก่อนอื่นถ้าเดทครั้งนี้ไปได้สวยล่ะถ้าความรู้สึกของเราหมดไปล่ะ โถยายบ้า คิดให้มันยากเกินไปแล้วเดทกับตั้งกี่ครั้งแล้วก็เหมือนทุกทีนี่จากนั้นตัวประกอบก็มองจีซูแล้วก็ทำตาเงียบใส่นะฮะแล้วก็เป็นภาพ flashback ถึงมินิพูดขึ้นมาหรืออาจารย์จะชวนแบบลูกผู้ชายทำให้คุณใจเต้นเลยคะก็เป็นภาพ flashback ถึงคาซึยะนั้นที่พูดมาฉันอยากชวนเธอไปเดทด้วยค่ะจากนั้นจีซูก็ขืนหน้าดิ่งแล้วก็พูดความมั่นใจเหมือนคนบ้าอีกแล้วนะแต่ว่าไงดีล่ะอายจังแฮะผู้หญิงที่หวดไม้เต็มแรงใน batting center แบบนี้คงไม่ค่อยน่ารักหรอกมั้งจากนั้นเหมือนกับว่าจีซูมันเหม่อลอยนะแล้วก็ลูกเบสบอลก็ตีไม่โดนนะฮะจีซูก็ตกใจเอาอึมนะฮะแล้วก็ขืนหน้าเดงนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่ายังหรอกยังหรอกแค่สไตล์เดียวเอง